มาแล้วจ้า เสื้อมาสคอต Angel DeathGame ตัวการ์ตูนมาสคอตน่ารักน่าเอ็นดู เสื้อผ้านุ่ม บางใส่สบาย เหมาะกับทุกเพศทุกวัย มีไซส์ให้เพื่อนๆเลือกได้หลายแบบ ถ้าหากใครสนใจแล้วก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ จี แอล จี Shop ตามนี้เลย ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้ากันด้วยนะครับ
You be my new thing.
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Pokemon Remake HD กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นคลิปเคลียร์ quest เหมือนเดิมนะครับผมกันในภูมิภาคที่ สอง นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะฮะเกม Pokemon Remake HD นะครับผมเขาได้อัพ patch ใหม่มาแล้วนะฮะตอนเข้าเกมเนี่ยอาดูนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านใดเข้าเกมแล้วขึ้นอย่างนี้นะครับเป็นรูปจรวดแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวไฟล์บอกนะครับประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม บี นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดสีส้มด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมเพื่อเป็นการเอ่ออัปโหลด patch ใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็เอ่อเมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปติดตั้งเหมือนเดิมนะครับเหมือนการลงเกมนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อ่ะเป็น patch ใหม่ก็ patch ใหม่ตอนนี้ที่อัพมานะครับผมเห็นว่าน่าจะมีอุปกรณ์ใหม่คืออันนี้นะครับคือไอเทมอันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะเป็นสเปรย์เรียกโปเกมอนนะครับผมเท่าที่ผมจำมาเมื่อกี้นะครับผมเพราะว่าเพิ่งได้มาอันใหม่อันหนึ่งนะฮะมีสี เหลืองอันนี้หนึ่งอันนะครับผมแล้วก็มีสีฟ้านะครับแล้วก็สีม่วงนะครับส่วนโปเกมอนก็มีมาใหม่ด้วยนะครับน่าจะเป็นโปเกมอนจาก Gen สองนะครับผมเป็นโปเกมอน Gen สองนั่นเองไม่รู้นะว่า Gen สองหรือ Gen สามนะครับผมเองไม่แน่ใจนะก็มีประมาณนี้นะครับโปเกมอนตัวใหม่นะครับก็ไปลองลองหาดูกันเอาเองนะครับสำหรับใครที่เป็นเซียนโปเกมอนก็น่าจะรู้แหละว่ามันเป็นโปเกมอนภาคไหน นะครับแต่ผมไม่รู้เท่านั้นเองนะครับผมก็อ่ามีตามนี้นะฮะแล้วก็เอ่ออีเวนต์ใหม่มีไหมไม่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 น่าจะมีนะฮะสำหรับอีเวนต์ใหม่ นะครับน่าจะเป็นอีเวนต์อันนี้ละมั้งเนี่ย login เข้าเกมนะฮะอันใหม่อันนี้ น่าจะใช่นะครับผม login หนึ่งวันอ่าได้ปุ๊บเรียบร้อยนะฮะสองวันก็ได้นี้สามวันก็ได้การ์ดส่วนตอนนี้เนี่ยผมได้ปิกาจูแล้วนะฮะเพราะว่า login เข้าเกมมาสองวันนะครับผมก็กดรับปิกาจูไปเลยนี่เลยกดรับนะครับผมทางขวามือปั๊บเรียบร้อยนะครับผมปิกาจูนะครับพร้อมกับแผ่นซีดีท่าใหม่ด้วย นะครับผมถ้า login สามวันก็ได้ตามนี้นะฮะอ่าเรียบร้อยอันนี้มีอะไรเนี่ยอ่าของปุ๊บอีเวนต์ฟรีเก็บไป จึบจึบนอกนั้นก็เป็นเติมเงินนะครับโอเคปุ๊บเรียบร้อยนะฮะตอนนี้มี ruby อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เม็ดนะครับผมก็อาตามนั้นเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่ามันไอเทมคืออะไรน่าจะเป็นการเรียกโปเกมอนละมั้งปุ๊บอ่าเช็คโปเกมอนเมืองนี้ก่อนอ่ามีประมาณนี้ใช่ไหมผมลองกดใช้ดิปุ๊บกดอันนี้กดสีฟ้านะครับผมพร้อมกับเสีย เอส พี ไปสิบน่าจะใช่ปุ๊บกดไปปั๊บ อ่า ชัดเลยนะครับเป็นการเอ่อเรียกโปเกมอนในเขตภูมิภาคนั้นๆนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ผมอยู่ภูมิภาคสองใช่ไหมมันมีโปเกมอนตามนี้นะครับก็กดเรียกมันมานะครับผมทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดสิบตัว นะครับผมถ้าเราอยากจะสู้ตัวใดตัวหนึ่งแบบฟรีๆนะครับเราก็คลิกไปที่โปเกมอนตัวนั้นๆนะฮะอันนี้คือการสู้แบบฟรีนะถ้าเราอยากจะจับแล้วก็คลิกมาปุ๊บแล้วก็ใช้โปเกมอนจับไปอะไรแบบนี้ นะครับผมแต่ถ้าเราอยากจับได้หมดเลยก็คือเสีย ruby นะครับผมอ่ะเดี๋ยวออกไปให้ดูนะฮะ ruby ประมาณไหนนะครับวิ ไอเทมใหม่ โอ้เพิ่งเคยเห็น นะฮะก็ถ้าเราอยากจะจับหมดนี่เลยใช่ไหมก็เสียหนึ่งร้อยแปดสิบ ruby น่าจะใช่นะอันนี้ผมเดามั่วๆนะครับส่วนหกสิบ ruby น่าจะจับฟรีแค่ตัวเดียวนะครับผมหรือว่าจับเสียตังค์แค่ตัวเดียวนะแต่ถ้าเราอยากจะจับฟรีนะครับก็เอาเมาส์เนี่ยไปคลิกที่โปเกมอนโอเคสำหรับไอเทมใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับก็ลองให้ดูแล้วกันเนาะก็กดออกไปปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยมาเรียกใหม่อีกทีหนึ่งปุ๊บ ผมว่าถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยน่าจะสามารถเรียกระดับตัวในตำนานหรือว่าตัวเทพได้นะถ้าเป็นสีม่วงตรงนี้นะครับผมถ้าเราเล่นไปถึงเมืองที่มันมีอ่อ พวกเทพหรือตัวในตำนานอยู่นะครับอย่างเช่นเมืองนี้นะฮะอ่ามีเมืองนี้ด้วยนกไฟฟ้านะครับเมืองนี้เฮ้ย ตัวใหม่ เทพเหรอ เอ้ยมันเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะเทพเหรอหรืออะไร นะฮะแต่เพิ่งเคยเห็นนะครับผมอ่าน่าจะเป็นตัวใหม่นะ โอเคมีเมืองประมาณนี้นะเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาทำ quest กันต่อ quest ตอนนี้ที่ผมค้างไว้ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือสู้กับเทรนเนอร์คนอื่นนะฮะกด go ไปเลยนะครับผมมาไปสู้กับเทรนเนอร์คนอื่นก่อนป้าปรา ตาระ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 ตับตาแล้วก็ขอฝากเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับเวลา เล่นเกมเนี่ยที่มันเป็นค่ายประเทศจีนหรือของนอกที่มันเป็นภาษาที่เราอ่านไม่ออกหรือว่าแปลไม่ได้เนี่ย พยายามเล่นแล้วควรจำให้มันดีๆนะครับเพราะว่าตอนเริ่มแรกเกมเนี่ยเวลามันเลเวลเพิ่มหรืออะไรเนี่ยมันจะสอนเราใช่ไหมเอออย่างที่ผมเคยบอกไปตั้งแต่คลิปแรกนะฮะไอภูมิภาคที่หนึ่งนะครับคือมันจะสอนเรานะครับผมอย่างแบบละเอียดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราควรจำ นะครับผมมันจะได้แบบง่ายๆนะเพราะว่ายังมีคนมาถามอยู่ว่าพี่ quest บวกหนึ่งศูนย์ทับหนึ่งเนี่ยมันคืออะไรนะฮะอยู่ๆก็มาถามแบบนี้ผมจะตอบยังไงอะคือบวกหนึ่งคืออะไร quest มันชื่ออะไรผมยังไม่รู้เลยนะครับ เอออยู่ๆมาถามผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะเออมันตอบไม่ได้จริงๆอยู่ๆก็มาพี่ศูนย์ทับหนึ่งมันคือ quest อะไรอ้าวพี่ศูนย์ทับสองมันทำอะไรอ้าวผมจะรู้ไหมชื่อ quest ก็ไม่มีรูปก็ไม่มีโอ้โหแล้วแบบถึงมีรูปมาในเฟซก็ตอบไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าแปลไม่ออก นะครับผมไอการบวกหนึ่งเนี่ยก็เคยบอกไปแล้วนะฮะคลิปที่แล้วนะฮะนั่นก็คือการอัปเกรดโปเกมอน นะครับผมอ่าเห็นไหมเนี่ยพอเราสู้ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีการสอนนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจำนะครับเรามีสมองเราควรจำเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะนะครับผมก็ไม่ไม่อยากจะอารมณ์ขึ้นนะครับผมก็ตามนี้นะฮะอุ้ยไอตรงนี้หน้าต่างตรงนี้เปลี่ยนใหม่ด้วยอ่ะ อ๋อมีการให้ candy มีการต่อสู้เฮ้ย ลูกบอล อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยแลกโปเกมอนกับเพื่อนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงอ่ะตอนนี้เลือกมาอันที่ห้าปุ๊บ แล้วก็มาอันนี้อ่าเป็นการอัปเกรดโปเกมอนเอ้ยไม่ใช่อัปเกรดสิอันนี้เป็นวิวัฒนาการนะครับผมเปลี่ยนร่างไปเลยนะให้ฮิโตคังงินะครับผมเปลี่ยนร่างจ้า ติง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 ริงมึงหมุนเหมือนดิจิมอนเลยนะ <laughs> หมุนแปลงร่างเหมือนดิจิมอนเลยไอชิบหาย โอเค เรียบร้อยได้ตัวใหม่มาแล้วนะฮะตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูชื่อมันอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคได้ชื่อมาแล้วนะครับผมตัวนี้มีชื่อว่าลิซาโดนะครับผมร่างต่อไปก็เป็นลิซาดอนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมขอเช็คไอ้เมื่อกี้ก่อนที่เห็นเป็นลูกบอลนี่คืออะไรวะเฮ้ยเอาตัวอื่นดิ ปึ๊บมันคืออะไรอ๋อต้องเลเวลสิบห้าก่อนนะครับผมถึงจะได้อ่ะเดี๋ยวมันก็คงจะสอนเราเองนะฮะส่วนอันนี้คืออะไรวะ โอ้ อะไรอ่ะเป็นการอ๋อ ไอ้นี่แน่เลยนะครับผมเป็นการอัปเกรดทักษะแน่เลย นะครับถ้าเรากดบวกตรงนี้ไปก็คือเลือดจะเพิ่มหนึ่งนะนะน่าจะใช่นะเลือดเพิ่มหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะส่วนนี้เป็นการโจมตีอ๋อ attack อันนี้เป็นเอ่อโจมตีกายภาพโจมตีเวทนะครับมีเกาะทางกายภาพเกาะทางเวทนะครับผมและอันนี้ก็คืออะไรอ่ะปีกน่าจะเป็นความเร็วมั้งนะฮะส่วนหัวใจก็น่าจะเป็นเลือดเอ้ยดีว่า อัพ patch มาใหม่นะฮะต้องเช็คก่อนว่ามีอะไรบ้าง นะครับผมอ๋อมี new อ้าวอันนี้เป็นภาษาอังกฤษเว้ยเฮ้ย ปึ๊บโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บที่มีเปลี่ยนแปลงก็มีตรงนี้นะครับผมมี candy เพิ่มเลเวลนะครับมีการต่อสู้อันนี้ก็คือ ก็จะเป็นการบวกเพิ่มแหละนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยไปหาของหาอะไรมาอีกทีหนึ่ง ปึ๊บโอ้มีอย่างนี้ด้วยเว้ยเฮ้ย ต้องศึกษาใหม่แล้วนะฮะอย่างนี้ต้องศึกษาใหม่แล้วนะครับผมต้องนั่งจำใหม่อีกแล้วนะ โอเคมีของมาใหม่นะฮะมันอัพ patch ใหม่นั่นเอง นะครับผมลองดูร้านค้าหน่อยดิร้านค้าก็มีของโอ้ยนี่ไง item อันนี้นะครับใช้สองร้อย ruby เฮ้ย ลองซื้อดีปะวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปอยู่เมืองที่มันเป็นเอ่อตัวเทพก่อนหรือว่าตัวในตำนานนะฮะเดี๋ยวค่อยซื้อมาใช้นะฮะก็ใช้ ruby สองร้อยนะครับผมวันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะถ้าเป็นสีเหลืองก็ห้าสิบ ruby เออเว้ย เจ๋งว่าแล้วก็มีการ์ดด้วยอ้าวแต่การ์ดแดงไม่มีขายเหรอวะแล้วก็กระเป๋าเนี่ยพยายามเข้ามาเช็คด้วยนะครับผมช่องที่สองเนี่ยถ้าเรามีเอ่อกระเป๋าอันเนี้ยควรกดใช้นะฮะควรกดใช้นะครับย้ำว่าควรกดใช้นะครับเพราะว่ามันจะสุ่มเงินให้เรานั่นเองนะครับผมเป็น หนึ่งหมื่น จี นะฮะ หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน ก็แล้วแต่ปึ๊บอ่านะสุ่มได้ หนึ่งแสน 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 หนึ่งหมื่น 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 อะไรแบบนี้นะครับพยายามเช็คด้วยนะครับโอเคแล้วก็อ่านี่ไงอีเวนต์คาบิคอนนะครับ login เจ็ดวันนะครับผมก็อ่ะรอกันไป จึ๊บตรงนี้เรียบร้อยนะฮะมาลองดูอะไรใหม่ๆเนาะก็ไม่น่าจะมีแล้วแหละ ก็โอเคไปลุย quest ต่อโอเคครับมาลุย quest ต่อนะฮะ ตื เตอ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 เมื่อไหร่จะเดินถึงวะเนี่ยโคตรไกลเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากขี่โปเกมอนนะครับเคยเคยเคยบอกไปแล้วนะเคยบอกไปแล้วนะครับแต่ก็เออมันต้องกลับไปที่เมืองถึงมันจะดูได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอทำ quest ก่อนแล้วกันนะปึ๊บโอเคคุย quest ครับนะ มาเลยมาเลยอีเด็กดอกมานี่อีเด็กดอกกระโปรงชมพู อ๋อใช้ตัวนกหรือ นี่มึงเจอลิซาโดกูโบ๊ะไฟทีเดียวร่วง easy easy นะจ๊ะ โอเค คลิป quest ก็ต้องรอกันหน่อยนะแล้วเดี๋ยวผมยังงงกับตัวผมเองอยู่เหมือนกันนะฮะตอนนี้คือผมมาทำคลิป quest แยกแล้วคือ part หลักผมจะ cast ต่อหรือเปล่าผมเองยังไม่รู้เลยนะฮะสำหรับไอ้พวก part ที่หก part ที่เจ็ดนี้ผมไม่รู้ว่าจะ cast ยังไงต่อนะก็ เออเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไป cast ต่อแล้วกันนะ เพราะว่ากลัวเพื่อนๆจะงงนะครับผมว่าจะดูอะไรยังไงดีอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ก็พยายามดูให้จบทุกคลิปนะครับแล้วก็ดูทุกคลิปนั่นเองนะผมเองเนี่ยจะได้มีกำลังใจนะครับเนี่ย โอเคจ้ะสู้ต่อ ปึ๊บวันนี้คึกครื้นนะฮะคึกครื้นไปเลยไฟลิซาโดพ่นโป๊ะเรียบร้อย easy easy มาเอาของมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยโอ้โหเวลยังไม่สิบเอ็ดเลย เจิบอ้อได้ลูกแก้วมาด้วยโอเคไป เตอเตอ เตอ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 คุย quest ต่อครับพยายามดูกันไปเรื่อยๆชิวๆนะครับผมไม่ต้องรีบเนาะ เออผมเองก็พยายามรีบทำคลิปอยู่เหมือนกันนะก็ใจเย็นนะครับสำหรับคนที่ติดอยู่ในภูมิภาคอื่นๆ ปึ๊บโอเคสำหรับใครที่อยากอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว quest อันนี้มันคือสามคืออะไรเอ่ยไหนลองดูซิ quest อันนี้ quest อันนี้ ปึ๊บสามคืออะไรไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นเรากด go ไปเลยปึ๊บ กด go ไปเดี๋ยวให้มันคุยเองนะ อ๋อมาคุยกับคนในเมืองที่สามหรือเปล่าอ่าน่าจะใช่อ่าโอเคนะฮะ quest อันนี้ก็คือมาคุยกับคนในเมืองที่สาม นะครับผมอ่าคุยกับไอหัวม่วงนะฮะคุยไปเลยปึ๊บ โอเคเรียบร้อยนะฮะเราส่ง quest แล้วนะครับผมแล้วก็มี quest ใหม่มานะฮะอ่ะมันจะสอนเราอีกแล้ว โอเคมาที่เมืองนี้ปึ๊บ อ๋อสามารถกดย้อนกลับไปที่เมืองได้โอเคอันนี้ผมเข้าใจละอ่ะกดย้อนกลับไปปึ๊บ warp ปั๊บโอเคแล้วก็กด go นะฮะ มึงจะให้กู warp ไป warp มาทำไมเนี่ย โอเคอันนี้น่าจะกลับมาคุยกับใครสักคนหนึ่งนะฮะอ่าด็อกเตอร์แน่เลยอ่าสวัสดีครับด็อกเตอร์ ปึ๊บมาคุยปึ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วก็ออกไปสู้กับเทรนเนอร์ในเมืองที่สามนะฮะโอเคกด go ไปเลยโอเคนะฮะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ quest ของภูมิภาคที่สองนั่นเองนะครับผมยังไงสำหรับ part นี้นะฮะหรือว่าคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับในภูมิภาคที่สามกันในคลิปหน้านะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็ช่วยคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าเพื่อนๆทุกท่านจะสนุกกับเกมเกมนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
激しく燃える行くぜ、命はチャンスだぜ。起死回生、絶対に諦めない。